อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความจำเริญจงประสบแด่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่อาอิชนะคะ ซึ่งวันนี้พี่อาอิชจะมานำเสนอ เกี่ยวกับหะดีษกุดซีและหะดีษนะบะวีนะคะ เอะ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 ทุกคนรู้ไหมคะว่าหะดีษกุดซีและหะดีษนะบะวีเป็นยังไง เอะถ้ายังไม่รู้นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าหะดีษกุดซีคืออะไร และหะดีษนะบะวีเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย หะดีษกุดซีหมายถึงหะดีษที่รายงานโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยสายรายงานของท่านเอง โดยพาดพิงถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สาเหตุที่เรียกหะดีษกุดซีนะคะ เพราะว่าคำพูดนั้นพาดพิงไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นคำพูดที่สะอาดบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ส่วนหะดีษนะบะวีนั้น คือสิ่งที่ผู้รายงานพาดพิงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยระบุเป็นคำพูด การกระทำ การยอมรับ หรือคุณลักษณะตลอดจนชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองค่ะ
See, we make this path our destiny.
จำง่ายๆนะคะว่าหะดีษกุดซีเนี่ยความหมายมาจากอัลลอฮ์ส่วนตัวบทมาจากท่านนบี และหะดีษนะบะวี ก็คือความหมายและตัวบทมาจากท่านนบีเท่านั้นค่ะ
Knowledge of the deen.
ทุกคนรู้กันไหมคะว่า ความแตกต่างระหว่างหะดีษกุดซีกับอัลกุรอาน และหะดีษนะบะวีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ฉะนั้นเดี๋ยวพี่อาอิชจะมาบอกให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอัลกุรอาน คือความหมายและตัวบทมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่าเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างหะดีษกุดซีกับอัลกุรอานและหะดีษนะบะวีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อัลกุรอานเป็นคำดำรัสที่เต็มไปด้วยมุอญิซาตส่วนหะดีษกุดซีไม่ใช่คำพูดที่เป็นมุอญิซาตนะคะ ประการที่สองก็คืออัลกุรอานมาจากอัลลอฮ์ทั้งตัวบทและความหมาย แต่หะดีษกุดซีมาจากอัลลอฮ์ในแง่ความหมายเท่านั้น ส่วนถ้อยคำเป็นคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ประการที่สามก็คืออัลกุรอานสามารถใช้ประกอบอิบาดัตได้ แต่หะดีษกุดซีไม่สามารถใช้ประกอบอิบาดัตได้นะคะ ประการที่สี่ก็คืออัลกุรอานถูกประทานลงมาโดยผ่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีล แต่หะดีษกุดซีไม่จำเป็นต้องผ่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะคะ ประการที่ห้าอัลกุรอานไม่อนุญาตให้จับหรือแตะต้องได้ถ้าไม่มีน้ำละหมาด แต่หะดีษกุดซีอนุญาตให้จับหรือแตะต้องได้โดยไม่มีน้ำละหมาดนะคะ และประการที่หกนะคะ อัลกุรอานต้องมาจากการรายงานอย่างมุตวาติร มุตวาติรหมายถึงการรายงานของผู้คนเป็นจำนวนมาก แต่หะดีษกุดซีไม่จำเป็นต้องมาจากการรายงานอย่างมุตวาติรนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อแตกต่างของหะดีษนะบะวีนะคะ ก็คือหะดีษนะบะวีไม่ใช่คำพูดที่เป็นมุอญิซาตอีกทั้งตัวบทและความหมายมาจากท่านนบีเท่านั้น และหะดีษนะบะวีก็ไม่สามารถใช้ประกอบอิบาดัตได้ และหะดีษนะบะวีก็ไม่จำเป็นต้องผ่านมาลาอิกะฮ์ญิบรีลนะคะ อนุญาตให้จับหรือสัมผัสได้โดยไม่มีน้ำวูดูนะคะ สุดท้ายนะคะหะดีษนะบะวี จะต้องมีทั้งหะดีษมุตวาติรและหะดีษอาฮัดนะคะ
With a little motivation and You can reach every
นี่นะคะพี่อาอิชก็ได้ยกตัวอย่างข้อแตกต่างระหว่างหะดีษกุดซีกับอัลกุรอานและหะดีษนะบะวีย์นะคะ แต่ยังมีอีกหลายประการนะคะที่ยังไม่นำเสนอไป ทุกคนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นั้นพี่อาอิชหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ที่พี่อาอิชได้นำเสนอไปวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้พี่อาอิชขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่อินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
With the knowledge that I seek.
ربي زدني علما.